จีนพัฒนาแบริ่งหลักสำหรับเครื่องขุดเจาะอุโมงค์ที่มีขนาดใหญ่พิเศษสำเร็จแล้ว แบริ่งหลักมีเส้นผ่านศูนย์กลาง แปด เมตร ถูกออกแบบให้มีอายุการใช้งานที่ สิบ กิโลเมตร มีน้ำหนัก สี่สิบเอ็ด ตัน สามารถทนต่อแรงกดแนวหลักได้สูงสุดถึงแสนกิโลนิวตัน แบริ่งนี้ถูกพัฒนาโดยสถาบันวิจัยโลหะ สถาบันวิทยาศาสตร์จีน การพัฒนานี้แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคแบบบูรณาการของจีน ตั้งแต่การออกแบบ การเตรียมวัสดุ การประมวลผลที่แม่นยำ การติดตั้ง การแก้จุดบกพร่อง การทดสอบ และการประเมินแบริ่งหลักของเครื่องขุดเจาะอุโมงค์ นักวิชาการสถาบันวิทยาศาสตร์จีนกล่าวว่า
开发了低氧稀土钢，然后把稀土加到这个轴承钢里面之后，
ได้ออกแบบแบริ่งหลักนี้เองทั้งหมด
它的拉压疲劳强度提高了四十多倍。
แบริ่งนี้มีคุณภาพสูงตั้งแต่วัสดุและส่วนประกอบต่างๆ จนกลายเป็นแบริ่งที่สมบูรณ์ ก่อนหน้านี้จีนประสบความสำเร็จในการผลิตเครื่องขุดเจาะอุโมงค์ แต่ยังต้องนำเข้าแบริ่งหลัก นักวิจัยจึงเริ่มพัฒนาวัสดุสำหรับแบริ่งหลักเมื่อกว่า สิบ ปีก่อน นักวิจัยของสถาบันอธิบายว่าได้พัฒนาเหล็กจากแร่หายาก ทำให้อายุการใช้งานของเหล็กเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ เท่าของรุ่นก่อนหน้า ขณะนี้แบริ่งหลักได้รับการทดสอบและเตรียมติดตั้งที่เมืองฉางซูมณฑลเจียงซู โดยจะติดตั้งบนเครื่องขุดเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่พิเศษที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบหก เมตร นอกจากนี้นักวิจัยกำลังวางแผนพัฒนาแบริ่งหลักชุดใหม่ให้สามารถขุดได้ถึง สิบห้า กิโลเมตร นักวิจัยอีกคนกล่าวว่าระยะทางขุดเจาะ
十五公里意味着它可能要在一万五千时以上。
สิบห้ากิโลเมตรหมายความว่าต้องใช้งานได้มากกว่าหนึ่งหมื่นห้าพันชั่วโมง
那么时间长呢，对应的就是我们这个主轴承的材料。
เวลาใช้งานที่นานขึ้น หมายถึงมาตรฐานที่สูงขึ้นของแบริ่งหลัก ทั้งความแข็งแรง ความเหนียว และความทนทานต่อการกัดกร่อน